เราสวัสดีครับ วันนี้พบกับ Maple Story กันอีกเช่นเคย ไม่ลงคลิป Maple นานแล้ว วันนี้เราจะมาทำ Rebirth flame กันนะ ผมก็ทำการสะสม Rebirth flame มาประมาณ 100 200 300 354 อันปะ52 352 อันสีฟ้า แล้วก็สีชมพูอีก58 อัน โอ้ย กดทิ้งนี่หาแล้วเนี่ย ถอน โอเค ก็คือตอนนี้เราจะทำ2แถวนะ แม่งตอนนี้ผมไอ้บัตรวะ ไอ้บัตรอีเวนท์ที่มันแจกมาแม่งทำทรงผมอุบาทเลย
Oh my god!
เลยได้ทรงนี้มานะ rebirth flame มันเป็นกับดักชัดๆเลยใบผมกับใบเปลี่ยนหน้านี่มันการ์ดกับดักชัดๆ อันไหนวะ ลืมแล้ว เอาลงตีเหล็ก แล้วก็ rebirth flame นะ เราจะเพิ่มอันไหนให้เป็น2แถวดี เพิ่มไหนวะ ความจริงดาบก็น่าสนนะ แต่กว่าดาบจะสุ่ม ดาบนี่แหละ เนี่ยมีโอกาสได้รับ 1-2 ออปชั่นเนี่ยปะ ก็คือมันจะเพิ่มอีกแถวหนึ่งอ่ะ ก็คือเราจะใช้อันนี้แบบเพื่อเปิดช่องอีกแถวหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยใช้อันสีเขียวนี่ให้เป็น regen เหมือนเดิม ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ damage จะลดปะเนี่ย ดูกันนะ ตอนนี้ถ้าเกิดเราทำพลาดขึ้นมา damage เราจะหายไป105หน่วยก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ 105หน่วยก็นิดหน่อย ถ้าเราทำพลาดขึ้นมา โอเค ไป ลุย ดาบนี่แหละ ดาบมันทำไม่เสร็จเลย มันไม่เสียตังค์นะ อันนี้ก็ทำได้เลย เดี๋ยวตังค์นี่เก็บไว้ทำ Excel ให้มันครบ ลุย เฮ้ย กดผิดแล้วไปกด Regen ทำไมเนี่ย โอ้โห แล้วมันต้องใส่อย่างนี้เหรอ โอ้ ตายแล้ว นรกและบอกเลย โอ้ นั่งกดทีละอันนี้แบบว่าแย่แล้วโอ้โห ผ่านไป 99 อันแล้ว แม่งยังไม่ขึ้นเลยอะ แปลว่าต้องได้ยากมากแน่เลย หมดไป99อัน เออ หมดไปกองหนึ่งแล้วแบบมันขึ้นได้จริงบอกว่าเนี่ย เปลี่ยนเมืองดิ เมืองแบบว่าไม่ขลังเลยเนี่ย โอ้โห เห็นแล้วท้อแท้เหลือเกินกดก็ยากนะแม่ง กลับมาเมืองเดิมของเรา เมืองที่เราน่าอยู่ คือแบบว่า มันขึ้นยากไปปะหรือมันไม่มีโอกาสขึ้นวะ แต่ผมจำได้ว่าผมกดขึ้นไปหนึ่งอันนะแต่ว่ากดด้วยสีชมพูนะ จำได้ว่ากดขึ้นไปอันหนึ่งอะ รองเท้าบอกว่าอะไรวะตรงนั้นจำไม่ได้ไปนั่งดูก่อน นี่ผมกดผ้าคลุมเล่นๆขึ้น แต่ว่านะใช้สีชมพูนะ อ่ะต่อ
Oh my god!
993กล่อง300กว่า300ยัง กดอีก3อันปุ๊บเนี่ย300ละ เพชรสีฟ้า300อันเงียบกริบ อ่ะเหลือ52มาไปให้หมด เห็นแล้วท้อแท้มันขึ้นได้จริงหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคสีฟ้าแม่ง สงสัยสีฟ้ามันจะแบบว่าหลอกดาวแน่ๆเลย ขึ้นได้จริงเหรอวะ <laughs> เป็นไปไม่ได้แล้วโอกาสต่ำกว่าศูนย์โอกาสต่ำกว่า1%อ่ะ คือถ้าสีชมพูไม่ได้นี่ไม่ใช่แล้วนะ สีชมพูเคยกดได้มาแล้วนะอ่ะไปกันต่ออีก91อัน โอ้โหประมาณทั้งหมดก็สีฟ้าสีนี้รวมกันก็450กว่าอันนะ โอ้ผ่านไปครึ่งทางอันเนี้ยน่าจะเป็นออฟที่ดีที่สุดนะเมื่อกี้ผมเริ่มต้นที่Physical 100ไหมถ้าเกิดแต่ว่ามันขึ้นอยู่ค่าคีย์ใช่ไหมแต่อันนี้เป็น HP เดี๋ยวไปดูกันว่าเท่าไหร่นะ แวะมาดูนิดนึงว่าเริ่มท้อแท้เนี่ยมันกดไม่ออกสักทีวะเนี่ยเห็นปะเป็น203เลยนะดูพลังเพิ่มมาอีก300,000อ่ะ ก็คือออฟที่ดีที่สุดเท่าที่ผมลองมาน่าจะเป็นขึ้นอยู่กับ HP นะ ก็คือเราสามารถดูเลขได้เลย ตรงที่ผมกดมาแกะ ก็คือเลือกที่อาวุธแล้วก็กดที่หมายตกใจตรงนี้มันจะบอกเลยว่าเราได้เท่าไหร่ Physical ต่อ HP สูงสุดเนี่ยเราได้213 Attack นั่นเอง อันนี้คือเราได้เยอะได้ดีนะแต่ว่าทำไมมันไม่2แถวสักทีวะเนี่ย ก็ตีจนท้อ ต้องรออีกนานเท่าไหร่ โอ้จะบ้าตาย
Oh my God!
โอ้ยท้อแท้เหลือเกิน อ่ะผมจะหยุดที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะไปตี อันนี้ก่อน ก็คือถ้าผมได้ Attack ต่อ HP ด้วยสีเขียวเมื่อไหร่ผมจะพอแล้ว ไม่ขึ้นแม่งแล้ว เหนื่อย อ่ะ Off Legend อันนี้ต่อ MP สูงสุดก็ดูกันนะเท่าไหร่นะ300ผมพอ ผมหยุดเท่านี้ไม่ไหวแล้ว ทำไมมันขึ้นยากขนาดนี้วะ ต่อ M ต่อ HP ต่อ MP ก็ดีอยู่นะเนี่ยปะ MP ได้300เนี่ยได้เยอะกว่าเมื่อกี้อีกแต่ว่านี่เป็น Regen ไง ผมพอแล้วกับแม่งแล้วพอกันที เหนื่อยมาก สรุปเราไม่ขึ้นนะเนี่ยแปลว่าไอ้ที่ผมตีติดด้วย rebirth flame อันแรกนี่มันฟลุกมากเลยนะ ไอ้ผ้าคลุมเนี่ย ดูดิ ได้ magic attack นักดาบเวทมนต์หรือไงเนี่ย เอาอย่างดิ ตีเล่นแม่งเลย ดูดินักดาบเวทมนต์ชัดๆ เอาเข้าไป magic attack รัวๆหรือว่าไอ้ผ้าคลุมนี้มีแต่ magic attack วะ ต้องเปลี่ยนผ้าคลุมแน่เลยนี่เดี๋ยวมันเขียนว่า magic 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 หมดเลยอ่ะ โอ้อย่างนั้นเป็นคีก็ยังดีวะ แปลว่าผ้าคลุมอันนี้แบบไม่ดีแล้วผมว่าต้องหาผ้าคลุมที่เพิ่ม attack นะ กากและกากและ แม่งเอ้ย attack เต็มเลยผ้าคลุมเวทมนต์ จะบ้าตาย สรุปวันนี้ fail นะครับ fail มากด้วย อ่ะ อันนี้ <laughs> เอาอันนี้แหละ โอ้โคตร fail อ่ะ เกินไปไหม อันนี้เราต้องมี meso โอเค critical 1เพิ่มเปอร์เซ็นต์เดียวเอง อ่ะประมาณนี้แล้วนะวันนี้ โหเก็บจนท้อ แต่ก็ถือว่าได้พลังเพิ่มมาเยอะอยู่นะ แบบว่าแม่งเหนื่อยมากเลยนะ เกินไปเปล่า พอจะได้2แถวแหละผมว่าต้องหาอะไรนะ external แล้วแหละ external rebirth flame อะราคาเท่าไหร่วะเอามาเพิ่มแถวแม่งเลยแล้วกัน หรือว่ามีให้แลกในนี้ แบบว่าให้ใช้อะไรนะให้ใช้ external ใช่ไหมที่แบบว่าการันตีอะ เนี่ย external rebirth flame จะได้การันตี โอเคเราไปหา external rebirth flame ดีกว่า โอ้สุ่มเองแบบกดจนปวดแขน แม่ ไอ้นั่นอยู่ไหนวะร้านกิจกรรมมีปะ external flame เนี่ย ผมว่านะ แนะนำว่าอย่าหาทำเมื่อย กดจนเมื่อย อันนี้ Rebirth Flame Legend External Flame เหรอ ร้านนี้ไม่มีนะ ไม่เคยเห็นวะ มันมีให้แลกจริงเปล่าวะ ไปดูที่ Trade Station ดิ Eternal Flame อะ หาก่อน ต้องสะกดไงนะพี่สะกดไงนะ นี่ Eternal Rebirth Flame
Oh my god!
โอ้ ราคา 1,700 เลยเหรอ ปลามันได้เหี้ยโคตรแพงอ่ะ คือมันจะได้2แถวแน่นอนอันเนี้ย แต่ว่าแม่งดูราคาดิ โอ้เห็นราคาแล้วเจ็บแสบเหลือเกิน ผมว่าไอ้แบบเนี้ยไม่เคยเห็นให้แลกนะ ไม่น่ามีให้แลกนะ แพงขนาดเนี้ย โอเคฮะ จะเพิ่ม2แถวก็ต้องทำแบบเมื่อกี้ แต่ว่า ต้องดวงดีเท่านั้นอ่ะ ไอ้ผ้าคลุมที่ผมกดได้มานี่คือแบบว่ากด 2-3 อันติดเฉยเลย โคตรดวง อันนี้แม่งกดเป็นร้อย แม่งเงียบ โอเค คลิปหน้าเจอกันใหม่ เจอกันกับ Excel กับ Excel เนี่ยดาวผมครบ3เล่มแล้ว ค่าตีคือเล่มละ50 ก็น่าจะเกือบครบแหละ ต้องเผื่อไว้อีกเล่มหนึ่งด้วยเผื่อตีไม่ติด ผมตี3ครั้งก็น่าจะครบแล้ว แล้วก็ ผมเก็บอันนี้มาเพียบเลย นี่ ดูดิ drop อันนี้มานี่เป็นทางลัดในการเราการผสมอันนี้นะ ไอหินที่เพิ่มเปลี่ยนระดับอาวุธอะ ใช้15ล้าน ก็คือคลิปหน้าผมจะทำอันนี้ด้วย ดูดิ ถ้าเกิดใครอยากใครบอกว่าบ่นว่ามันได้อะไรนะ ไอ้ดันนั้นอะ มันได้ทีละอัน2อันเมื่อไหร่จะครบ ก็คือมันต้องได้อันใหญ่อะมันถึงจะไว ดัน Daily Dungeon ปะเนี่ย มันต้องได้อันใหญ่ไว้มันถึงจะไว ได้อันเล็กแม่งได้วันละอัน2อัน อ๋อ ลืมบอกเลยไอ้ rebirth flame สีชมพูอะ drop จากไอ้พวกนี้นะ ไอ้แก๊งนี้4ตัว แล้วก็แก๊งนี้ก็ drop 4ตัว ส่วนสีฟ้า drop จาก monster ทั่วไปนะ ผมไปฟาร์มปกติเอามาจากตัวรองอะตัวรองมันก็จะฟาร์ม starforce ที่80ดาวอะ มันก็จะได้มานะ ไอ้สีฟ้านั่นนะไอ้เพชรสีฟ้า ส่วน legend ก็แลกเอาตามอีเวนต์ โอเค คลิปหน้าเจอกันกับอาการ Accel แล้วก็อัปเกรด เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันได้เยอะขนาดไหนนะ เนี่ยดูดิ เปิดไปโร ได้20อันโหโคตรกาก อะไรวะพอทีเปิดให้คนอื่นดูมันได้20อันวะ ตอนแรกได้50กว่าอันเลยนะ เปิดอีกเปิดอีกนะผมได้ว่าเปิดอีกเปิดอีกเปิด2อันคู่ไปเลยไปปึ๊บ นี่เห็นปะได้70อันอันนี้40เกินล้นๆเนี่ยจะอัพอะไรก็ได้เนี่ยล้นๆบึ้มบึ้มไปเลยเดี๋ยวเก็บตังค์อีกนิดนึงเพราะว่ามันจะมีค่าสร้างอันนี้ อยู่ที่ 15M ผมว่าอันเดียวแม่งไม่ติดชัวร์ แล้วก็ค่าตีอีก80ล้านแล้วก็ค่าตี Excel อีก อันละ50ล้านตอนนี้ตังค์ยังไม่น่าพอเดี๋ยวเก็บอีกสักนิดนึงให้สัก500ล้านเดี๋ยวค่อยมาใหม่ โอเคครับวันนี้ก็ไม่น่ามีแล้วเอาไว้เจอกัน See you again next time.